ครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ่เห็นกันโดนเนาะ
ครับก็ คือว่าแหละค่ายาก <laughs> ต่างคนต่างหาอยากหากินไปโอ้มันก็
ครับ
ข้าวยากกันยากนะธรรมดา เที่ยวจะได้โง่ขึ้นมา
บ่ใครได้ออกเนาะช่วงหลังนี่เนาะ
ครับครับมันก็ คือว่าก็ไปทำงาน ไปยกบ้านเนี่ยพระเจ้าได้สองหลังก็เลยมา
ครับ
ก็เลยวันมีเวลา ตั้งแต่ มาวัดก็จนห้วยหลงทางมาวัดโน่นานมากแล้ว <laughs> มานี่เป็นวันที่หนึ่งเนาะ
วันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งครับ
วันที่1 ธันวาเดี๋ยวเนาะ
ครับ1 ธ.ค
1 ธ.ค. 1 ธ.ค.
65
ลักนี้ ลักหน่วยจะได้สาม
หลักหน่วยได้3 เจ
ลักหน่วยได้สามเด้อ หลักสิบได้เก้า ได้เก้า หลักสิบได้เก้าถ้ามาเม็ดเดียวก็คือ93
สามารถนำกันคือ93 บ่ครับ
ครับครับมามันนำกันคือ93แล้วถ้าจับคู่ถ้าไม่มาด้วยกันแต่วิ่งก็ต้องวิ่ง9กับ3
9กับ3
ครับวงกลมให้เป็นตัววิ่ง ได้วิ่ง9กับ3งวดนี้ <coughs> ถ้ามักวิ่งมักสอบมักเล่น9กับ3ถ้าบ่มาด้วยกันจะจับคู่ให้ จับคู่9 9 9นี่3 3 3 3จับคู่9ตัวเด่น9กับ3ถ้ามาด้วยกันเม็ดเดียวคือ93ถ้าไม่มาด้วยกันจับคู่ เอ๊ะเลขตัวเก่าก็ยังติดมาอยู่เลยเนาะ8 9 7 9 7 9 8 9 7 9 6 9 5 9 4 9 2 9
8 9 7 9 6 9 5 9 4 9 2 9เนาะ
8 3 7 3 63 53 53 43 23 23คือตัว93นี่ตัว93บ่ได้ลงมาให้แล้ว เบิ่งเป็นตัวเด่นแล้วก็คือซื้ออยู่ตัวนี้โลดได้เนาะ
ครับมันมาน้ำกันได้เนาะครับเนาะ
มานำกันแล้วเพราะว่าถ้าหากว่าเอาลงมาก็ต้องวง93แล้วเป็นตัวเด่นเด้อเอาเดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้เป็นตัว
โอ้ตัวเด่นก็คือ93 กันเราลงมาเนาะ
ครับเพราะว่า ถ้าหากว่ามานำกันจะเป็นตัวนี้เลย
ครับเป็นตัวเด่น
เลขชุดนี้ครับผม ถ้าผมกาผมก็ต้องกาที่ตัวผมเด่นไว้ก่อนเป็นตัวแรก
ครับ
คือ ได้ 93ครับผมวงให้ตัวนี้เลยเป็นตัวแรก
93เนาะ
แล้วตัวที่สอง ถ้าอยู่หลักหน่วยนี่ มันจะมี93 93แล้วก็ ผมจะให้93และ 73
มัน หน่อย
93จะอยู่หลักหน่วย เลขออกวันพฤหัสเลขออกวันพฤหัสมันก็บ่หนีหา หลักของมันก็ต้องหา3
โอ้วันพฤหัสบดีหาเนาะอาจารย์
ครับมันต้องเลข วันพฤหัสวันห้า
เอามันออกวันหยังก่อน
ออกวันพฤหัส ต้องเป็นวันห้า แล้วตัวนี้ ตัวนี้ผมจะให้
ร่วมเป็นสี่
ครับ ผมจะให้ 79
ตัวเป็นห้า แล้วมัน
วงให้79 ได้
เป็นห้าแบบนี้มันเป็นห้า
79แล้วก็59วันห้า ผมจะวงให้ด้านละ2คู่ ครับ วงให้ด้านละ2คู่ แต่ว่าถ้าหาก FC ท่านที่กำลังดูผมทำอยู่ในขณะนี้เนาะถ้าหากว่าที่ผมวงไปนี่ถ้าบ่ถูกอกถูกใจ ถ้าถูกใจตัวใดที่ผมเขียนลงไปในกระดาษนี่นะ ในสมุด ในตอนนี้ ถ้าหากว่าชอบตัวใดอยู่ในนี้ก็จะค่อยจัดเอา ถ้าบ่ชอบตัวที่ผมวงไว้ก็บ่เป็นหยังก็ ถ้าชอบ
เลือกเอาที่ตัวมากมันบ่พอจัน
ครับ ครับถ้าชอบตัวใดจังเอาอยู่ในนี้ จังค่อยจัดเอาอยู่ในนี้ถ้าหากว่าบ่ชอบตัวที่ผมวงไว้ถ้าหากว่าชอบตัวที่ผมวงไว้ก็ เอาจัดเอาเต็มที่ครับจัดได้เต็มที่
จัดได้ตามนี้
คือตามหลักของผมนี่มันจะได้3เป็นหลักหน่วย9เป็นหลัก10ผมก็ต้องวง9กับ3เป็นตัวเด่น แต่ตัวอื่นก็ต้องวง ที่ตัวชอบในใจของผมก็มี53กับ59
53กับ59เป็นเลขชอบ
ครับ ครับเป็นเลขชอบ และ
เป็นการส่วนตัวเนาะ
ครับเป็นการส่วนตัว59และ53เพราะว่าเลขวันพฤหัสมันต้อง หลักหามันจะบ่หนีวันมันอยู่แล้ว นะ ถ้าหากมาตามวันก็คือ53
ผมมาตามวันนี่คือ53 เนาะครับ
ครับครับหาคือบนนี้หานะครับ ต้องจัดใส่หาใส่เก้าแล้วก็ใส่3ตัวหลักของมัน ครับแล้วก็คือตัว79ก็คือตัวรอง
79รอง
รองครับ
อันนี้5393ตัวเด่นเด่นเนาะ
ครับ
ตัวเด่นก็คือ93มันบ่ถ้า 9กับ 3มานำกันมันบ่พ่อเซียน
ครับครับ มากันก็คือ93เม็ดเดียวคือเพราะว่าได้เป็นตัวเด่นคือวิ่งก็ต้องวิ่ง9วิ่ง3อยู่แล้วนะครับต้องเป็นตัวเด่นอยู่แล้วครับ
เม็ดเดียวเลย เป็นตัวเด่นเป็นเลขวิ่ง
ครับเป็นเลขวิ่งได้ วิ่ง9กับ3นะครับ10
9หลักสิบ3หลักหน่วย
ครับ
9หลัก 10 3 หลักหน่วยเด้อครับพี่น้องที่เขียนไปก่อนหันครับตามกลับให้พี่น้อง
9 อยู่หลัก 10 3 อยู่หลักหน่วยเด้อครับเด้อ
FC นะ
แมน9อยู่หลัก10ถ้ายิงเม็ดเดียวก็คือ93ครับครับเอาไหมเอาไหม แล้ว จับคู่ ถ้าไม่มาด้วยกันเดี๋ยวผมจับคู่ให้เด้อ98เอาไหม นี่97 96 95 94 92 94 92แล้วก็ เป็นอยู่คนละช่องเนาะอาจจะจัดให้83 73 63 53 43 23 93ตัวนี้เอาลงมาไว้ให้เป็น ตัวสุดท้าย
โอ้93มานำ
93เพราะว่าเป็นตัวเด่น
ตัวเด่น
เป็นตัวเด่นก็ต้องเอาลงมาไว้น้ำแล้วจะวงให้93 9เป็นหลัก10 เด้อนี่เด้อ
ครับวงกลมที่ 93
9หลัก10แล้วก็53คือเก่าวงให้ตัวเก่านี่แหละแต่ว่าเมื่อกี้กลับทางให้ กลับทางบ่ถือ มานี่กลับให้ถือแล้ว ตัวนี้95เลขกำลังวัน เลขกำลังวันติด5ติด5 93 93แล้วก็95แล้วมัน มีตัวนี้ตัวเทให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมว่า ตัวใดสมควรตัวใดชอบ จึงค่อย จัดขัดกับผ่าน ถ้าผมตัวที่ใดถ้าผมวงให้ถ้าบ่ถูกใจ ก็บ่เอาก็ได้ ถ้าถูกใจก็จัดเอาให้เต็มที่ นะครับ
ครับถ่ายคลิปพ่อแก่นจะไม่ยังฝากถึงพี่น้อง FC ก็เชิญได้ครับฝากอวยพรพี่น้อง FC นะครับ
ครับ ตั้งแต่ วันที่1จะไปถึงนี่ ขอให้ FC ทุกท่านจงมีโชคชัยชนะลาภสการเงินคำหลั่งไหลเข้ามาสู่กระเป๋าเสียกระเป๋าผ้าของ FC ทุกท่านและแอดมินทุกท่านอย่าได้ขาด งอกมาตั้งซ้ายก็ให้มีแต่เงินแต่ทองงอกไปตั้งขวาก็ให้มีแต่เพชรแต่พลอยเต็มถุงเสียถุงผ้า ให้เงินหลั่งไหลเข้ามา สู่กระเป๋าเสียกระเป๋าผ้า FC ทุกๆท่าน อย่าให้ขาดการสการเงินคำอย่าให้ขาดเรื่องเงินใส่ ให้หลั่งไหลเข้ามาทุกมือทุกวันนอนคิดรับไก่ฝันดี ให้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่1ที่2พอเด้อ พระนามัยแข็งแรงให้เจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองเงินไหลน่องทองไหลมา สู่กระเป๋าเสียกระเป๋าผ้า FC และแอดมินทุกๆท่านอย่าได้ขาดให้เป็นน้ำตกตาทางให้ไหลเข้าสู่ทาง สาธุสาธุสาธ
สาธุขอบคุณพ่อแก่นหลายๆเด้อครับ
ุ ครับ
ขอบคุณ